อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
ค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตกันอยู่นะคะเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะที่ท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะที่เป็นนักสร้างบารมีที่ฮ่องกงแห่งนี้ค่ะคุณเพลินจิต NG คูณศรีค่ะเราคุยกันต่อเลย
ได้ค่ะ
นะคะ เมื่อช่วงที่แล้วทิ้งท้ายกันไว้ว่าปลื้มใจมากจนจะต้องคิดว่าจะเอาที่ดินเนี่ยไปถวายเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้คนอื่นมีความสุขแบบป้าแดงบ้าง ตอนนั้นพอใจเราเปิดแล้วเนี่ย เรา ไปถวายกับมือของเราเองเมื่อไหร่ยังไงคะ
ปีหน้าจะเป็นปีที่10
ปีที่10ก็ประมาณปี 2015 ถูกไหมคะถ้าปีที่10 2015 ปีนี้ 2024 ปีหน้า 2010 เดือนกรกฎา
เดือนกรกฎา วันที่5
คมนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่ไป
โอ้ยปลื้มมากพี่แดงขึ้นไปมองหน้าหลวงพ่อไปเห็นหลวงพ่อขึ้นไปถวายโฉนดที่ดินแทบไม่อยากเดินลงมาเลยจ้องหน้าไปสัมผัสความท่านมีเมตตาความปลื้มความปิติญาติพี่น้องไม่อยาก
อืม
ไปชมบารมีของหลวงพ่อปลื้มมากปิติมากอะ
อืม อืม
หลวงพ่อให้พรมา
ค่ะจำได้ไหมคะ
จำได้เท่าทุกวันนี้
ท่านว่าอย่างไร
กลับไปรวยกลับไปรวยมาทนุบำรุงวิชาธรรมกายต่อ
อืม อืม
จำเดินไปก็ไม่ลืมคำนี้ที่หลวงพ่อให้มา
อืม นี่จำขึ้นใจแล้วก็เอามาใส่ใจด้วย
จำขึ้นใจใส่ใจด้วย
เพราะว่ากลับมาก็ลุยต่อเลยสร้างบารมีแล้วตอนนั้นคิดไหมคะว่าที่ที่เราจะถวายเนี่ยจะได้ตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อนำความสุขไปสู่พี่น้องชาวอุดร
โอ้ รู้ไหมพี่แดงนำโฉนดที่ดินไปถวายหลวงพ่อ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าหลวงพ่อเราเนี่ย จะให้ลูกพระรูปไหนไปบุกเบิดไปเผยแผ่ขอแต่พี่แดงในใจบอกพี่บอกน้องบอกสาคุณพ่อบ้านบอกลูกนะอยากให้คน กัลยาณมิตรทั่วโลกเนี่ยทั่วจังหวัดอุดรทั่วโลกเนี่ยอยากได้มีความสุขเหมือนพี่แดงได้ศึกษาธรรมะนี่แหละ
อืม อื ม อืม แล้วตอนนั้นความสำเร็จในการที่ความตั้งใจของเราที่จะสร้างศูนย์เนี่ย เกิดขึ้นปีไหนพอจำได้ไหมคะที่เราได้ที่พระอาจารย์ไปบุกเบิกสร้างพื้นที่
โอ้ ในความอดทนในความสู้ในความหลวงพ่อบอกถ้าเรามีใจสู้มีความอดทนต้องสำเร็จ
อืม
พี่แดงเอาความอดทนเอาความสู้นี่แหละ
ค่ะ
บอกว่าต้องสู้ต้องสำเร็จต้องสำเร็จให้ได้
อืม ต้องสำเร็จให้ได้แล้วก็มีพระอาจารย์ไป
จ้า
พอรู้ข่าวว่าพระอาจารย์จะไปบุกเบิกแล้วเราปลื้มยังไงบ้างคะ
ปลื้มมากพี่แดงก็สนับสนุนท่าน ทุกวินาทีเลย
อืม
เพราะว่าคิดแล้วว่า เนี่ยเราเกิดมาเนี่ยนะ หนทางที่หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายชี้แนะเราเนี่ย จะอดทนจะเหนื่อยยังไงเราต้องเดินต่อเราต้องสู้ต่อ
อืม จนตอนนี้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ชื่อว่าอะไรคะศูนย์นั้น
ธุดงคสถานจังหวัดอุดรธานี
โอ้นี่นะคะท่านใดฟังอยู่นะคะอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะในการที่เห็นพี่น้องนักสร้างบารมีชาวอุดรที่ป้าแดงบอกว่านอกจากให้พื้นที่ที่ดินตรงนั้นแล้วตอนนี้ยังส่งลูกหลานไปเป็นอาสาสมัครช่วยงานพระศาสนาที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาขาดเหลืออะไรดูแลพระอาจารย์
อืม
แล้วก็ เขาบอกลูกบอกหลานทุกคนนะเรามีที่เรามีพระอาจารย์มีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย แนะนำหนทางที่เราจะเดินต่ออนาคตข้างหน้า
อืม
บุญ ไม่มีใครทำแทนเราได้ตัวเรานี่แหละทำ
อืม อืม
แม้แต่พี่แดงไปชี้แนะลูกหลานบริวารพี่แดงก็บอกทุกคนนะ เพราะ สักวันหนึ่งพี่แดงก็ต้องจากไป
อืม
แต่ก่อนที่พี่แดงจะจากไปพี่แดงจะทำให้เต็มที่ ทำให้สุดกำลัง ใจของพี่แดงก็คือขยาย อยากให้ทุกคนในตัวเรามีความสุขหาเจอที่ความสุข
อืม
ที่ศูนย์กลางกายของเรานี่แหละ
อืม แล้ววันนี้มันก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ความตั้งใจทั้งสู้ทั้งอดทนมาศูนย์แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ในการอบรมเยาวชนด้วยแล้วก็สร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีชาวอุดรด้วย เนาะ
ปีหน้าครบ10 ปีพี่แดงจะกลับไปเป็นประธานกฐิน ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านมาช่วยสร้างกันนะคะ
นี่นะคะ <laughs> ช่วยบอกบุญประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่กัลยาณมิตรเรียบร้อยทีนี้กลับมาที่ฮ่องกงกันต่อนะคะไปสร้าง ตอนนั้นอยู่ที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงเนาะที่บอกว่าเป็นประธานกฐินแล้วก็เนื่องไปจนปลื้มใจไปถวายที่แล้วกลับมาที่หลวงพ่อบอกว่าให้ไปรวยต่อเป็นยังไงคะกลับมาสร้างบารมีที่ฮ่องกงต่อเนี่ย
โอ้อัศจรรย์รวยจริงๆอะ
<laughs> รวยจริงๆอ๋อนี่อัศจรรย์รวยจริงๆตามคำที่หลวงพ่อกล่าว
ใช่รวยจริงๆโอ้ย งานการของคุณป้าบ้านก็ดีทุกอย่าง
ค่ะ
สมมติ เพราะว่าที่เมืองไทยพี่แดงก็ ทั้งช่วยเหลือทางบ้าน ภาระทุกอย่างพออยู่กับคุณพ่อบ้านไง
ค่ะ
ถ้ากิจการงานของพ่อบ้านสำเร็จ เราก็ไปช่วยทางบ้านได้
อืม
ทนุบำรุงพุทธศาสนาหลายๆวัดเราก็ทำได้
อืม
เพราะพี่แดงอยู่กองหนุนข้างหลัง
อืม
พอผู้ไปหาปัจจัยก็คือพ่อบ้านจะ
พ่อบ้านทีนี้มันสำเร็จเป็นยังไงทำให้เรารู้เลยว่าโอ้โฮเนี่ยแหละบุญจากกฐินเนี่ยแหละที่เราทุ่มเทกัน
งานทุกอย่างราบรื่น
ค่ะ
ก็สงสัยคุณพ่อบ้านก็มีการนั่งสมาธิด้วย
อ๋อ
จะมีอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนมีอะไรมาเตือนอย่างเงี้ย
อืมอย่างเช่นอะไรคะพอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างเช่นอะไรอย่างสมมติว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีอะไรก็พอปล่อยได้ก็ปล่อยออกไปอย่างเงี้ย
อืมเหมือนมันจะรู้ล่วงหน้า ในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าพ่อบ้านไม่นั่งสมาธิกับวิเคราะห์นี่ ถ้า ก็จะหนักเหมือนกันนะ
อืม อื้อฮือก็คือเหมือนกับว่าบุญก็ช่วยสนับสนุนไม่ให้เราเขาเรียกว่าตกต่ำเนาะมีแต่เกื้อหนุนให้เราเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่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 
อืม และอีกอย่างหนึ่งพระอาจารย์บอกมาว่าป้าแดงเนี่ยเข้าวัดทุกวันพระและที่สำคัญเลยอยากทำบุญใหญ่ๆ ปกติแล้วเนี่ยที่นี่เขาจะมีการจ้างแม่บ้านในการทำความสะอาดบ้านป้าแดงเก็บปัจจัยตรงนั้นโดยการที่แบบฉันทำความสะอาดบ้านเองเพื่อที่จะเอาปัจจัยมาทำบุญน่ะ ตรงนี้ฟังจากพระอาจารย์แล้วอยากให้ป้าแดงถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมฟังมากๆเลย
รู้ไหมบ้านพี่แดงพี่แดงบริหารทุกอย่างเลยนะขัดห้องน้ำ
<laughs> นี่ท่านประธานกฐินนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ตัดต้นไม้ <laughs> ล้างถ้วยล้างชามรีดผ้าอยู่ในความดูแลของพี่แดงหมด
อืม
เพราะอะไรเพราะพี่แดงอยากเอาปัจจัยที่ทำงานด้วยมือเนี่ยเห็นไหมธรรมดามือต้องสวยๆใช่ไหมแต่พี่แดงต้องเอามาได้เงินบอกว่าพ่อบ้านไม่ต้องจ้างไม่ต้องจ้างพ่อบ้านให้พี่แดงทำเถอะพี่แดงอยากเอาทำงานด้วยลำพักลำแรงพี่แดงเนี่ยมาทำบุญ
อา อื มกุศโลบายมันจะได้ปลื้มถูกไหม
จ้าใช่พี่แดงปลื้มมากเลยนะ
อืม
<laughs> พี่แดงทำพี่แดงก็ต้องทำเงินทำงานมาสร้างบารมีนะ
อืมนี่แหละคือปัจจัยที่เราไม่ต้องไปเสียปัจจัย่จ้างคนอื่นแต่เราใช้ตรงเนี้ยในการมาทำบุญ
อืมใช่ ใช อืม ใช่
อืม
ทำไปยิ้มไปมีความสุขไปฟังธรรมะไปปลื้มปิติบารมีที่เราสร้างมาตั้งแต่ปี 2000 เท่าทุกวันนี้
อื้อฮือนะคะ
ใครจะว่าไงไม่เป็นไร
เนาะ
<laughs> ขอให้เรา
เนี่ยแหละสองมือของเราเนี่ยแหละ
สองมือของเราที่ทำมา
อืมนำมาสร้างบารมีโดยแท้จริง
ทำมาสร้างบารมีโดยแท้จริงจ้ะ
โอ้โฮสุดยอดมากเลยพอฟังเรื่องราวแล้วต้องถ่ายทอดเลยเพราะว่ามันเป็น
<laughs>
ใครบอกว่าโอ้ยมันชีวิตสบายๆปัจจัยมาทำบุญง่ายๆมันไม่ใช่ง่าย
ไม่สบายเลยค่ะไม่สบายเลยค่ะ <laughs> ไม่สบายแต่พี่เป็กรักบุญมาก
เห็นไหมเนี่ยท่านประธานมาบอกแล้วนะว่าชีวิตไม่ได้สบายถึงแม้ว่า อืม
ก็บอกคุณพ่อบ้านนะไม่ต้องไปจ้างเลยฉันรับจ้างเองขอรับจ้างมาเพื่อได้ปัจจัยมาสร้างบารมี
อือหือ
พ่อบ้านก็ได้พี่แดงก็ได้
เราก็ได้บุญด้วยกันหมดเลย
ได้กับบุญด้วยกันทั้งลูกทั้งบริวาร
อืม
เรามีบุญเราก็สามารถไป แนะนำไปบอกบุญ กับบริวารต่อได้ เพราะพี่แดงเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งพี่แดงมีความรักกับทุกคน
ค่ะ
อดทนมาก
อดทนมากเห็นบอกว่าได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยในการบอกบุญสร้างวัด
จ้า โอ้ยเชื่อไหม ทำด้วยตัวเองยังไม่ปลื้มปิติเท่าไปบอกคนมาทำบุญทำไมเราต้องเป็นอย่างนั้น
ทำไมคะ
ทำไมคะ
เออ
โอ้อยากให้คน1 บวก 1เป็น2ใช่ไหม
ค่ะ
2 บวก 2ก็เป็น4 อยากให้บวกความปลื้มความปิติให้บวกขึ้นเรื่อยๆบวกขึ้นเรื่อยๆเพราะเบอร์พี่แดงปลื้มอยู่คนเดียวไม่ได้
อืม อื ม ไม่ได้มันล้นแล้วเนาะ
มันล้นแล้ว
<laughs> มันล้นแล้วเลยต้องขยายต่อ
ใช่ต้องขยายต่อ
ขยายต่อแล้วเวลาไปทำหน้าที่ป้าแดงไปบอกเขายังไงบอกแค่ชาวไทยหรือว่าชาวฮ่องกงด้วยคะ
ฮ่องกงพี่แดงก็บอกนะ
อา
คนฮ่องกงก็บอกนะ
ค่ะไปบอกเขายังไงบ้างคะ
ก็บอก ตอนแรกจะไม่บอกเรื่องทำบุญก่อนจะให้บอกเรื่องนั่งสมาธิก่อน
อ๋อนี่กุศโลบายค่ะ
เขาก็ถามเอ๊ะทำไมพี่แดงเบิกบานจังเลยนะเห็นหน้าพี่แดงพี่แดงจะยิ้มแฉ่งให้เห็นแต่ให้เขาเห็นฟันนี่แหละ
อื
<laughs> ยิ้มแฉ่งให้เขามองดูไป
ม ยิ้มให้เขาเห็น ยิ้มรับทรัพย์
ยิ้มรับทรัพย์
ใช่ๆยิ้มรับทรัพย์เห็นไหมเนี่ยคุยไปก็หัวเราะตลอดเลยมันมีความสุข ยิ้มให้เขาบอกให้เขาไปนั่งสมาธิ
ใช่ ใช่ก็เริ่มตอนแรกก็บอกว่าเธอนะเธอนะเธอลองนั่งสมาธินะแล้วลองปล่อยวางทุกอย่างอยากคิดอะไรไม่ต้องเยอะลอง1 นาทีก่อน
อ่าแค่ 1นาทีเองนะคะ
ลอง1 นาทีก่อน จ้า
ทดสอบระบบ <chuckles>
จ้า <laughs> เขาบอกอู้บอกอุ้ยทำไมเหนื่อยจังเลยมันเจ็บจังเลยทำไมเธอทำได้พี่แดงก็บอกว่าไม่ต้องเยอะเอา 1 นาทีก่อน1
อา
นาทีก่อน
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาจะข้องใจเขาจะมาถามอีกทีนี้เขามาถามอีกไม่เป็นไรชวนขึ้นวัด
อา อ๋อ
<laughs> ไม่ชวนขึ้นวัดเสร็จชวนกลับเมืองไทยไปทำ
โอ้โฮ ไม่ธรรมดานะเนี่ยชวนตั้งแต่แค่1ขอแค่1นาทีจนสามารถพาเขาขึ้นมาวัดได้
<laughs> ใช่ ใช่
แล้วก็พาเขาไปทำบุญที่ประเทศไทยได้ด้วย
ได
อื้ ม
โอ้ยปลื้มมากปีติมากเลยนะ น้ำหูน้ำตาจะไหล เราทำได้แล้วนี่ทำได้เอาความสุขไปเผยแผ่ต่อไปต่อไปต่อไปบุญเผยแผ่เบอร์บุญสร้างวัดบุญชักชวนคนมาทำบุญปลื้มมาก
อืมนะคะอีกหนึ่งบุญคือสร้างวัดพระธรรมกายเกาลูนนี่แหละเพราะเรานั่งอยู่วัดพระธรรมกายเกาลูนเราจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ต้องมาเล่าความปลื้มเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งจริงๆในการสร้างวัดพอพระอาจารย์บอกว่าต้องหาที่และเพราะว่าเช่าไม่ไหวแล้ว ป้าแดงเป็นไงบ้างตอนนั้นที่ทราบข่าว
พี่แดงทราบข่าวใช่ไหมปี
ค่ะ
2017 ตอนนั้นพี่แดงกลับไปที่ทุดงอุดร ไปทอดกฐิน
ค่ะ
ปีนั้นเชื่อไหมทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุ ไอ้ตั๋วเครื่องบินน่ะพี่แดงได้เปลี่ยน3 ครั้งถึงไปถึงตรง
อ๋อ ถึงไปถึงเมืองไทย
พายุเข้าตั้งแต่ฮ่องกงแล้ว
ค่ะ
บอกพ่อบ้านไม่เป็นไรนะเราเปลี่ยนไฟใหม่เราต่อใหม่ พ่อบ้านเห็นความตั้งใจของพี่แดงจนไปถึง เปลี่ยนตั๋วเครื่องบินไป3 ครั้งจนไปถึงธุดงค์อุดร
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ทอดกฐิน กลับมา
ค่ะ
2018 ความปลื้มความปิติพี่แดงพูดแล้วนะพี่แดงคอยดูนะจะทำยังไงเราต้องซื้อวัดให้ได้ซื้อวัดให้ได้ โอ้พี่แดงมานั่งสมาธิยังไงโอ้มาขอบุญบารมีปท9
<laughs> โอ้เทคนิค
รู้ไหมพี่แดง แต่ละ1 ตารางพี่แดงบอกหลวงพี่ปท9โยมขอ
อ่า
ขอบารมีของท่าน1 ตาราง1 ตารางปท9ทำ จนปีนั้นรู้สึกจะได้50 กว่าตารางวานะ
อืม
ขอเอาบุญของท่านปท9อ่ะ
อืม
มาเป็นชื่อ ซื้อวัดอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
คือหมายความว่าป้าแดงปวารณาที่จะสร้างวัดเออ
จัง ทำจริงๆอ่ะ ทำจริงเอาปัจจัยของตัวปัจจัยเงินเดือนพี่แดงนี่แหละเงินเดือนพี่แดงนี่แหละเงินเดือนที่พ่อบ้านให้มานี่แหละก็มาถวายถวายถวาย
ตัวเอง อ๋อ อืม
แล้วทีนี้
อู้ป้าแดงฉลาดจังเลยในการสร้างบุญเพราะว่าสร้างบุญกับเนื้อนาบุญมันถูกหลักวิชา
ฉลาดไหม ใช่แล้ว อุ้ยพี่แดงจะทำยังไงคนไหนชื่ออะไรปท9 เนาะพี่แดงไปจดชื่อมาหมด
อา โอ้นี่บุญต่อบุญแบบถูกเนื้อนาบุญ
อุ้ยพูดอยู่ยังขนลุกอยู่เลยยังไปเล่าท่านฟังนะหลวงพี่ปท9หลวงพี่มีหลวง โยมเอาชื่อของท่านน่ะไปทำหนึ่ง ได้แล้วตอนแรกก็1 ตาราง2 ตาราง3 ตาราง โอ้ยทำแล้วปลื้มมาก
อืม
แล้วพอ2018
ค่ะ
งานฮ่องกงเด็กเริ่มออกมาประท้วงแล้วทีเนี้ย
อ๋อมีวิกฤต
โอ
พอจะส้ร้างวัดเห็นไหมมา
ย ใช่แล้ว
มีวิกฤตมาแล้ว
แล้วทีนี้
ค่ะ
2019พี่แดงเก็บเงินไว้ตั้งแต่มาฮ่องกง
อา
ตั้งแต่ไอ1980
ค่ะ
30 ปีพี่แดงมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ตอนนั้นแบบไม่อยากให้พ่อบ้านเป็นกังวลไงพี่แดง
อืม
บอกเจ้าอาวาสนะ โยมขอเป็นประธานกฐิน2019เป็นประธานเอกอะ
ค่ะ
เงินก้อนนั้นแหละพี่แดง เอามาเพื่อจะซื้อวัด
ค่ะ
ประธานเอกปีนั้นก็ได้เดินอ้อมซัมบุกองใช่ไหมไปดูได้นะปีนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
ไปกลับไปบ้านพ่อบ้านไปเห็นพี่แดงปื้มมาอุ้ยผู้หญิงคนนี้ เก็บเงินมาทั้งชีวิตน่ะ
อืมอืม เพื่อมาเป็นประธานกฐิน
เพื่อเป็นประธานกฐิน
อืม
แล้วทีนี้เชื่อไหมอัศจรรย์ ทั้งเด็กนักเรียน
ค่ะ
เขาปิดถนนหนทาง
อืม
แล้วมาเจอโควิดอีก
โอ้โฮวิกฤตในวิกฤต
เชื่อไหมพี่แดงก็เลยไปเล่าให้พ่อบ้านฟังนี่แหละเห็นไหมถ้าเราไม่ทำตายฟรีเลย
อ๋อ
รู้ไหมโควิดเข้าพอดีเลยนะจะออกบ้านอย่างขึ้นมาวัดเขาก็ให้มีกำหนดแค่5 คนใช่ไหม
ค่ะไม่ให้รวมเกิน
ไม่ให้รวมเกิน5 คนพี่แดงก็ได้โอกาสเลยทีนี้ก็ไปเล่าให้พ่อบ้านฟัง อ้าวถ้าดีนะที่เราทำบุญเอาไว้เยอะนี่เห็นไหมเราไม่ตายฟรีเลย
อืม
ตายไปแล้วเราก็ยังมีบุญรองรับเอาไว้
เพราะว่าตอนนั้นมันวิกฤตแล้วเนาะเราไม่คิดถึงอะไรแค่เอาชีวิตรอด
ใช่ ใช
เพราะว่าโอ้โฮถ้าเราเอาชีวิตรอดได้เนี่ยหรือว่าถ้าเราเป็นอะไรไปอย่างน้อยเราก็ได้มีเนี่ยตรงนี้แหละทำบุญไปแล้วเรียบร้อย
่ ใช่แล้ว
อืม ตอนนั้นก็มาบอกพ่อบ้านแล้ว มียังเหตุการณ์อะไรยังไงต่อ
พ่อบ้านก็บอกถ้างั้นเพราะว่าที่เมืองจีนพ่อบ้านมีบริษัทบำบัดน้ำเสีย
อืม
เชื่อไหมพอพูดแค่นั้นพ่อบ้านรีบไปขายจากบริษัทที่เมืองจีนเลยนะ ถ้าไม่งั้นก็โดนหนักเหมือนกันนะ
อืม
อัศจรรย์ไหม
ขายกิจการตรงนั้นไปเลย
โตไอ้ที่เมืองจีนเพราะเราเข้าออกไม่ได้ไงเข้าไปก็เข้าไม่ได้คนออกมาก็ออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะอ๋อ อืม
เฮ้ยก็ขายได้
เพราะเงินมันก็จะจมอยู่ตรงนั้นถ้าเราอืม
ใช่ ใช่ใช่เขาขายได้เสร็จพอไอ้ จาก2019มา เราก็พอหลวงพี่ก็เริ่มระดมบอกบุญใช่ไหม
ค่ะ
ทางไอ้เนี่ยทาง Facebook ใช่ไหม
ค่ะๆ
ไปทั่วโลกบอก บุญไปทั่วโลกเลยเนี่ยรู้ไหมวัด
Social Media ใช่ Social Media
แก้วกรุณบุญอนันต์เนี่ย ทุกกันมีทั่วโลกมาร่วมกันสร้างนะเนี่ยเรียนเชิญทุกท่านนะมาชมวัดแก้วกรุณบุญอนันต์กันนะที่ร่วมกันส่งมาสร้างวัดให้สำเร็จเด้อื
ใช่ มาชมวัด <chuckles> ค่ะ อ ม
ปลื้มอย่างพี่แดงก็ปลื้มมากเลยทีนี้หลวงพี่ก็เริ่มระดม แล้วทีนี้ไปหาธนาคาร ที่จะมา แบบเงินที่ขาดเหลือที่จะซื้อวัดนะ
ค่ะ
ขาดเหลือพี่แดงก็ได้โอกาสรู้ไหมพี่แดงทำอะไร นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเข้าถูกหลักวิชา
คุยกับหลวงพ่อคุยกับหลวงปู่คุยกับคุณยาย
<laughs>
จะทำยังไง เราไปยืมขอกู้ธนาคารก็กู้ไม่ได้
อ
จะไปขอยืมกับใครก็ขอไม่ได้
ืม
ไอ้คุณพ่อบ้านกลับมาเอ๊ะทำไมไม่พูดไม่จาเห็นแต่นั่งธรรมะ
อืม
เพราะว่าออกบ้านก็ออกไม่ได้
ค่ะเพราะว่าโควิดเนาะออกไปไหนไม่ได้
<laughs> มาวัดก็มาไม่ได้
ค่ะ นั่งสมาธิอย่างเดียวเลย
นั่งอย่างเดียว รู้ไหมอะไรเกิดขึ้น พี่แดงจำมากเลย2020 เดือน6วันที่18
ค่ะ เดือน 6 วันที่ 18
รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น พ่อบ้านเขียนเช็คให้3 ล้านฮ่องกง
โห
ให้ เอามาให้หลวงพี่ไปวางมัดจำ
เพื่อที่จะซื้อ
จ้ะ
ตรงนี้ นั่นคือเงินก้อนแรก
เงินก้อนแรกที่สามีขายบำบัดน้ำเสียจากเมืองจีน
ที่ อืม
ตอนแรกพี่แดงบอกขอยืมก่อนนะ พี่แดงบอกพ่อบ้านว่าขอยืมนะ
ใจใหญ่มาก3 ล้านเหรียญฮ่องกงมันไม่น้อยเลย
10 กว่าล้านเมืองไทย
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้รัฐเงินที่งัดรัฐบาลให้เราใช่ไหมเงินรัฐบาลที่ให้เราออกบ้านอะไรไม่โควิดอะไร ทั้งของพ่อบ้านทั้งของพี่แดงก็เอามารวมใส่ซื้อวัด
อืม
พอเขาเริ่มเขาปิติพี่แดงก็เล่าอานุภาพของบุญให้พ่อบ้านฟัง ถึงเราจากไปยังไงเราก็ได้สร้างวัด แล้วทีนี้วัดเราก็เริ่มจะไอ้นั่นตกแต่งให้สวยใช่ไหม
รีโนเวท ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าซื้อมามันก็ได้แต่ที่เป่ล่าๆชั้นเปล่าๆหนึ่งชั้นเลยที่เราต้องมานั่งทำความสะอาดรีโนเวทแล้วแต่งใหม่หมดอืม
ใช ใช่ ใช่ พี่แดงก็ใช้ละทำอะไรอีก มาบุญมาวันพระอย่างนี้ก็คุยก็เล่าความทุกข์อะไรให้พระธรรมกายรับรู้
<laughs> เราให้เรื่องราวการสร้างบารมีให้ท่านทราบ <laughs> ค่ะ
ใช่ ใช่ จะทำยังไงดีซื้อมาก็ต้องตกแต่งก็ต้องทำให้สวยก็ไม่
คนจะได้มาปฏิบัติธรรม
ใช่ เราก็ต้องมีปัจจัยทำให้สวยๆใช่ไหม พี่แดงทำไงรู้ไหม เขาบอกเล่าให้พ่อบ้านฟัง เราไม่ต้องเอาคืนหรอก เราถวายวัดไปแล้วให้ถวายวัดไปเลยเรามีเท่าไหร่มีเล็กละน้อยเรามาร่วมปัจจัยทำให้วัดสวยๆเลย
อืมต่ออีกด้วย
ต่ออีกด้วย
นอกจากซื้อที่แล้วก็สร้างให้สวยงามด้วย
จ้าแล้วพอได้เป็นประธานไปเป็นตั้งแต่ที่เงินของพี่แดง
อืม
ที่เงินเก็บตอนนั้นนะ2019เป็นประธานกิน ทุกปีทุกปีพ่อบ้านก็ให้มาเป็นประธานกฐินประธานกฐินเพื่อไว้รวบรวมไว้สร้างวัดให้สวย
อืม อันนี้คือพ่อบ้านใจเปิด
ใจเปิดรู้ว่าอานุภาพของบุญ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อบ้านก็นั่งสมาธิเยอะด้วย
ค่ะ
แล้วดูชีวิตแต่ละคนพี่แดงก็เล่านะเห็นไหมเพื่อนๆเขาจากไปเขาไม่มีอะไรเลย
อืม
เดี๋ยวนี้เรายังได้ทนุมุมพุทธศาสนาแล้วเราไม่ได้ทำวัดเดียวด้วย
ค่ะ
เราช่วยหลวงพ่อไปทั่วโลกศูนย์สาขาด้วย
อืม
ถึงไม่เยอะ แต่เราทำด้วยใจอย่างเต็มที่ของใจที่เราจะทำ
อืม โหต้องฟังเรื่องราวการสร้างบารมีของป้าแดงนี่ฟังเองก็ปลื้ม ตั้งแต่บอกว่าด้วยสองมือของตัวเองที่สองมือของผู้หญิงคนนึงอ่ะ
ตัวดำๆตัวนี้แหละ
<laughs> ที่แบบว่ามันเป็นปัจจัยที่สละมาด้วยความตั้งใจไม่ใช่ความยากลำบากนะมันเป็นความตั้งใจของเราที่เป็นจุดเริ่มต้นที่อยากที่จะสร้างบุญด้วยตัวของตัวเองคือจริงๆชีวิตของป้าแดงขอท่านพ่อบ้านเพื่อที่จะมาทำบุญก็ได้แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราได้ทำด้วยตัวเองแล้วมันปลื้มกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
และปลื้มทวีคูณคือการได้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตร อันนี้คือหัวใจของพระโพธิสัตว์ที่มาสร้างบารมีเลยโอ้ต้องบอกว่าเรื่องราวเข้มข้นทีนี้ค่ะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ใช่
<laughs> อยากให้ป้าแดงได้ทิ้งท้ายการสร้างบารมีว่า ในฐานะที่มาในรายการผู้ออกแบบชีวิตจะออกแบบชีวิตของตัวเองยังไงแต่เชื่อได้ว่าทุกฝีก้าวทุกย่างก้าวที่ป้าแดงได้ก้าวเข้าสู่ฮ่องกงแล้วก้าวเข้าสู่เส้นทางการสร้างบารมีมันเต็มที่เต็มกำลังแล้วแต่อยากให้เชิญชวน
จะเดินตาม หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย หลวงพ่อธัมมชโยโอ้ท่านใจโอ้ท่านสอนไม่ตั้งแต่ชาตินี้ชาติต่อไปชาติต่อไป จะเดินตามทาง คำที่ท่านสอนท่านบอกมา ทั้ง หลวงพ่อทัตตาตั้งแต่เข้าวัดมาเขาฝันถึงหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อธัมมชโยหลวงพ่อทัตตาไปที่อุดรที่บ้านนาขาเลยนะขึ้นวัดวันแรก
วันแรก
ถวายซองกฐินวันนั้นกลับไปถึงบ้านแปลกไหมตั้งแต่ก่อนก็ไม่รู้จักท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รู้จักลึกซึ้งก็จะเดินตามทาง ทั้งหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายหลวงพ่อ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนถึงที่สุดแห่งธรรม
นะคะโอ้วันนี้เรื่องราวการสร้างบารมีของป้าแดงที่เราได้ฟังก็ปลื้มปิติใจแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเพลินจิต NG คูณศรีนักสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายเกาลูนที่ฮ่องกงแห่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธุ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเองค่ะก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วนะคะดิฉันสุชาดาระยะอินพร้อมแขกรับเชิญนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา